Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ ดีคอนโด แคมปัส รีสอร์ท ราชพฤกษ์จรัญสนิทวงศ์ สิบสาม คอนโดมิเนียมที่โอบล้อมด้วยพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ บรรยากาศดีๆกับทุกจุดในโครงการ สะดวกสบายอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่พร้อมนำคุณสู่จุดหมายได้อย่างรวดเร็ว ขนาดพื้นที่ สามสิบจุดเจ็ดสอง ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ ดีคอนโด แคมปัส รีสอร์ท ราชพฤกษ์จรัญสนิทวงศ์ สิบสาม โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้าแมคโครจรัญสนิทวงศ์ถนนจรัญสนิทวงศ์ ขับตรงไปบนถนนจรัญสนิทวงศ์ประมาณ แปดร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพรานกกาญจนาภิเษก ขับต่อไปบนถนนพรานกกาญจนาภิเษกประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ ขับตรงไปบนถนนราชพฤกษ์อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ถึงแล้วครับโครงการดีคอนโดแคมปัส รีสอร์ท ราชพฤกษ์จรัญสนิทวงศ์ สิบสาม สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage เจ เอส เอ Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by เจ เอส เอ Management